บ้านเฮามันก็ส่ำบ้านเฮานี่ล่ะ
ก็พาไปเก็บ
มันก็แทบ
ที่
บ่ได้เลย
สวนเลยนะครับ ก็ปลูกแบบพอเพียงครับไม่ได้ปลูกเยอะครับ เราปลูกไว้แค่พอทานใน
ก็ไปหยัง
ครอบครัวของแต่ละบ้านนะครับ
มีหยังก็ฝาก
ถ้าใครที่จะไป
ทั่ว
ขอก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะจ่ายตังกัน
ปลา ก็ขอกันอยู่ขอ
จาก 10-20เป็นค่าน้ำค่า
ที่
ปุ๋ยอะไรกันไป แต่
อีสานบ้านเรา
สวนนี้เขาไม่ได้ใช้ปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยจาก ปุ๋ยคอกนะครับ ก็เชื่อมั่นได้นะครับ แล้วก็หลังจากที่ได้มาแล้วก็จะนำกลับไปทำกับข้าวนะครับ เมนูวันนี้ก็เป็นหอยโข่ง นะครับ แล้วก็ ตำถั่วนะครับ โดยที่มีคุณภรรยากำลังจัดการล้างหอยกันอยู่นะครับ
หอยเมือง
แล้วก็หลังจากล้างสัก3น้ำนะครับเราก็จะนำ
จากสามน้ำจาก
เตานะครับ
ล้างน้ำสามน้ำแล้วครับ เอาขึ้นลงหม้อหนึ่ง สิทำการต้มต่อไป บังคับเมียล้างหอย
ก็ตำบักถั่ว หน้ากับป่าให้มาแซ่บแซ่บ
บ่
อืม
เอามากินแหน่หน่วยหนึ่ง
นัวนัวนัว เอาตัวใหญ่ๆเนี่ย
เออเอามักถั่ว
บักถั่วแซ่บ